รู้กันในนามว่ายาคูขี้หอมอายาคูขี้หอมนะครับท่านอพยพชาวเมืองเวียงจันทร์พร้อมทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระธาตุพนมอีกวาระหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พระธาตุพนมได้สูงขึ้นองค์พระธาตุพนมได้สูงนะครับ57 เมตรพร้อมทั้งฉัตรนะครับทองคำที่เป็นฉัตรนั้นน้ำหนัก 16 กิโลกรัมแล้วประดับเพชร 200 เมตรอยู่บนยอดบัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วครับขอเชิญท่าน อนุกูลตังคณานุกูลชัยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับผม
ครับท่านผู้ชมครับทุกวันเพ็ญเดือน3ครับก็จะมีพิธีที่สำคัญสำหรับที่งานนมัสการพระธาตุพนมคือวันนี้แหละครับคือวันที่เราร่วมแรงร่วมใจกัน มานมัสการองค์พระธาตุพนมนะครับคือวันเพ็ญเดือน3นี่ก็คือวันหลักเลยนะในปีนี้ก็ตรงกับวันมาฆบูชาพอดีครับเพราะฉะนั้นจึงมีบรรดาพี่น้องประชาชนนะครับหลั่งไหลมาเป็นจำนวนมากและเมื่อกี้ครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านอนุกูลตังคณานุกูลชัยนะครับก็ได้มาเป็นประธานในการนำบรรดาพี่น้องทั้งหลายที่เป็นข้าโอกาสพระธาตุครับ มาร่วมในการที่จะเวียนเทียนองค์พระธาตุพนมในวันนี้ครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือบรรดาพี่น้อง พุทธศาสนิกชนครับที่มีความศรัทธาในองค์พระธาตุพนมพร้อมใจกันแต่งชุดขาวมาเพื่อประกอบพิธีสักการะบูชาองค์พระธาตุพนมเนื่องในวันมาฆบูชาวันเพ็ญเดือน3ในปีพุทธศักราช 2556 ซึ่งนับได้เป็นเรือนแสนเลยทีเดียวครับ และในวันนี้ครับ และประธานใน และในวันนี้ครับก็มีพระเดชพระคุณท่านพระเทวรมุนีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมและเจ้าคณะจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธี คือคณะบดีสงฆ์ของจังหวัดนครพนมของเราครับจะได้ เทศนาในวันมาฆบูชาในวันนี้นะครับ และประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสครับก็มีทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ท่านอนุกูลตังคณานุกูลชัยวันนี้ท่านมาพร้อมกับ ท่านนายกเหล่ากาชาดท่านมารยาทตังคณานุกูลชัยและหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดนครพนมเป็นจำนวนมากครับที่มาร่วมในพิธี ที่วัด
ประกอบด้วยองค์สี่ประการ หนึ่ง คือวันเพ็ญ ต่อไป การ ทุกวัน ราชคฤห์ ได้ถวายสวนไม้
วันนี้
ไปแสดงธรรมะแสดงธรรม รักษาความ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับครอบครัวของเจ๊เสือสมจิตของเรานะฮะมากันทั้งครอบครัวลูกสะใภ้ ลูกเขยนะครับ มากันหมดเลยฮะทั้งอยู่ที่ประเทศลาวกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนครพนมฮะมากันหมดเลยครับเรียกว่ามีจิตใจศรัทธาแรงกล้านะครับมาวันนี้มากันทั้งครอบครัวครับเป็น เรียกว่า น่าจะ เป็นแบบอย่างได้ว่าเมื่อวันสำคัญเนี่ยก็พาลูกพา ญาติพี่น้องครับมา นมัสการพระธาตุพนม เป็นครอบครัวอย่างนี้ครับ
รับแล้ว สัพเพปุเรนตุสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพโรโควินัสสตุมาเตวัตวันโร
ยังพุทโธปฏิคันหาตุอ กดสองไหมกล้วยเครื่องพื้นพินจวนแจ้งสว่างมาดังไฟสาเดลาถึงเวลา ผมเป็นเด็กก็ยังจำได้อยู่
วันนี้ครับศิลปินแห่งชาติมาด้วยครับหมอลำสุริวันครับปอฉลาดน้อยส่งเสริม
ครับผม เชิญท่าน
แล้วก็อีกหลายๆคนฮะหมอลำบุญล้อม
สุริวันพร้อมกับอาจารย์ ฉลาดน้อยส่งเสริมพร้อมคณะได้ถวายเครื่องเทียน
ประเภทศิลปินนะครับประจำงานนมัสการพระธาตุพนมครับวันนี้มา
นี่คณะหมอลำทั้งหมดตั้งเป็นชมรมนะครับพี่น้อง
ถวายเครื่องไทยธรรมด้วยนะครับ
ครับมีแต่ระดับปรมาจารย์ท่านอาจารย์ดร.อาจารย์สอนอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดกาฬสินธุ์มีลูกศิษย์ลูกหาตรงแฟนทางบานอันนี้คงเคยได้ยินนะครับแต่พอฉลาดน้อยส่งเสริมลำทั้งมา จำพอลำได้ก็ไปฟังแล้วนั่งอยู่หน้าร้านหน้าร้านหมอลำ
ท่านคงได้รับ ฟังจากท่านเจ้าคุณพระเทพวรมุนีแล้วว่า ความสำคัญของวันมาฆบูชาเป็นเช่นไร ถ้าย้อนไปในอดีตเมื่อประมาณ 2,600 ปี นะครับหลังจากที่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ ได้ 9 เดือนแล้ว ถูก 1,250 องค์ นะครับก็ได้ มา ละ จะให้ จิตใจนั้น เบิกบานผ่องแผ้ว เป็น องค์ครบทั้งสามองค์ละความชั่วทำความดีทำจิตใจให้ผ่อง แผ้ว และเมื่อปีพ.ศ. 8 ในธาตุ ก็จะ
ครับหลังจากที่ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมได้กล่าวพบปะพี่น้องประชาชน เนื่องในวันมาฆบูชาวันสำคัญแล้วนะฮะทางพระเดชพระคุณท่านพระเทวรมุนีเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมก็จะได้นำบรรดาพี่น้องสักการะบูชาองค์พระธาตุพนมแล้วก็จะได้ประกอบพิธีเวียนเทียนนะครับ ปุริมายะ
ทักขินายะ อุตรายะ พุทธอุรังคเจติยัง
มีสารพิษ ร้ายกว่าฟันในอยู่ที่ ประชาชนทั้งหลาย ผู้เฒ่าผู้แก่ไปไม่ได้นักสวดอิติปิโสในรอบแรกของคืนนี้นะครับเราเลิกถึงทุกคนนะครับเรื่องการ
ครับก็ วันนี้นะครับเป็นวันมาฆบูชาซึ่งถือว่าเป็น วันที่ เรามานมัสการพระธาตุพนมนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ เราจะเห็นเลยครับว่ามีพี่น้องพุทธศาสนิกชนเนี่ยจำนวนมากมายจริงๆนะครับนั่งกันผมว่าเต็ม วัดทีเดียวนะครับเกือบจะไม่มีที่เดินทีเดียวนะครับก็ถือว่างานนมัสการพระธาตุพนมปีนี้ มี พุทธศาสนิกชนมากราบไหว้แล้วก็ร่วมเวียนเทียนกันจำนวนมาก นะครับก็ ทำให้ ชาวจังหวัดนครพนมและโดยเฉพาะชาวอำเภอธาตุพนมก็มีความรู้สึกยินดีนะครับแล้วก็ในฐานะที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยก็ร่วมกันต้อนรับนะครับให้ความสะดวกต่างๆกับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจากที่อื่นๆก็ต้องถือว่า ทุก ปีนะครับในเดือน3หรือโดยเฉพาะในช่วงวันเพ็ญวันมาฆบูชาเนี่ยก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมานมัสการพระธาตุพนมพร้อมกับร่วมเวียนเทียนกันจำนวนมากก็ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับเราได้มาปฏิบัติธรรมฟัง เทศนาธรรมจาก พระแล้วเราก็ได้ปฏิบัติด้วยในการปฏิบัติบูชาร่วมกันกราบไหว้น้อมจิตใจแล้วก็ร่วมกันเวียนเทียนก็ถือเป็นอานิสงส์เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ก็อยากจะเรียนเชิญ พี่น้องประชาชนนะครับทุกท่านนะครับใน โอกาส เดือน3ของทุกปีอย่าลืมมานมัสการพระธาตุพนมนะครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศแห่งความศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะ บรรดาพี่น้องประชาชนเคารพศรัทธาในองค์พระธาตุพนมนะฮะซึ่งในขณะนี้ ท่านพ่อท่านพระเทพวรมุนีเจ้าวาดวัดพระธาตุพนม แล้วก็ทางท่านผู้ว่าการจังหวัดนครพนมท่านอนุกูลตังคณานุกูลชัยครับนำพี่นำน้องเวียนเทียนรอบองค์พระธาตุท่ามกลางฝูงชนเป็นแสนๆครับท่านผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศของการจัดงานนมัสการพระธาตุพนมในวันมาฆบูชาวันเพ็ญเดือน3ปี 2556 ครับ
เดี๋ยวคุยกันนะขอบคุณยัง
ขอเจริญพรญาติโยม สาธุชนผู้ฟังผู้ชมทางบ้านทุกท่าน งานเทศกาลนมัสการพระธาตุพนมประจำปี พุทธศักราช 2556 ในปีนี้ บรรยากาศภายในงาน นั้นเป็นไปด้วยความร่มเย็นเป็นสุข อากาศดี และก็มีประชาชน มาในงานเยอะมาก ภายในบริเวณวัดก็แน่น ไปด้วยประชาชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ที่มา ในวันแห่พระอุปคุตก็มีประชาชนเยอะ คนไม่ได้เดินเลยไหลไปเอง อันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่อารัธนาพระเถระมารักษาไปรักษางานพระธาตุพนม ในภาคบ่ายก็ มีพระท่าน นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีท่านมาเป็นประธานเปิด ในฝ่ายสงฆ์ก็มีท่านเจ้าคุณพระพรหมสิทธิ์ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสะเกศ ราชวรมหาวิหาร และก็เจ้าคณะภาค 10ท่านมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีประชาชนมาร่วมพิธีก็มากเป็นที่กรณีพิเศษที่นี่นะ ในภาคตอนเช้า ก็มีทำวัด สวดมนต์ และก็เดินบิณฑบาตภายในพระวิหารคต วัดพระธาตุพนมทุกวันทุกวัน ในตอนเย็น ก็มีตั้งแต่ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปถึง 20 นาฬิกา ก็จะมีพิธี เวียนเทียนก่อนเวียนเทียนก็มี ประธานอย่างวันนี้ท่านประธานฝ่ายฆราวาสก็คือนาย อนุกูล สังคณานุกูลผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พร้อมทั้งคณะได้ไปเป็นประธานในการจุดธูปเทียนและก็เวียนเทียน ก็มีรับศีล มีพระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนา วันนี้พระเทพวรมุนี เจ้าวาดวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร และเจ้าคณะจังหวัดนครพนมเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนา เรื่องโอวาทปาติโมกข์ ในส่วนวิธีการ6ประการ 1ไม่โจมตี 2ไม่ปีชา 3ให้รักษาศีล 4ไม่ทำอะไรเพราะเห็นแก่กิน 5ไม่ทำอะไรเพราะเห็นแก่นอน 6ในให้สอนใจตัวเอง ในส่วนหลักการ คือสิ่งที่เป็นไปได้ ถูกต้อง ก็มี3 1สัพพปาปัสสะกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวง 2กุศลสู้ปสัมปทา การทำความดีให้ถึงพร้อม 3สจิตตปริโยทัปปนัง การยังจิตของตนให้สะอาดผ่องใส อันนี้เป็นธรรมของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ในสุภาษิตว่าเป็นชาวพุทธหยุดทำซึ่งกรรมชั่ว เร่งสร้างตัวแต่กรรมดีมีกุศล มุ่งทำใจใสสะอาดปราดหมองมนเป็นธรรมของทศพลวิมลญาณ ในส่วนอุดมการณ์สูงสุดก็คือนิพพานแปลว่าดับ กิเลสดับโลภะโทสะโมหะ ดังนั้นวันนี้จึงมีผู้มาร่วมในพิธีเวียนเทียนเป็นจำนวนมากการเวียนเทียนก็หลายรอบ ทั้งคืนเลยทั้งคืนเพราะมีคนมามาก ดังนั้นก็ขออนุโมทนาญาติโยมทั้งหลายที่ฟังอยู่ทางบ้านก็โปรดได้อนุโมทนาสาธุการในบุญในงานพระธาตุในปีนี้หรือว่าภาพรวมเป็นเรื่องที่ดีงามมากเจ้าหน้าที่ ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารอปพล และก็ทุกฝ่ายก็ตั้งอกตั้งใจทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงามสมาภาพในนามของคณะสงฆ์วัดพระธาตุพนม ในนาม คณะสงฆ์จังหวัดนครพนมประธานกรรมการฝ่าย พระสงฆ์ก็ขอขอบคุณขออนุโมทนา ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เดชอำนาจพระอุรังคธาตุพระธาตุพนมและบุญกุศลทั้งมวลที่เกิดขึ้นจากทานศีลภาวนาจงได้ดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่าน มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนึกคิดปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สำเร็จดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญขออำนวยพร